ทะลึ่งตึงตัง ตอนนี้มีชื่อตอนว่า ใกล้เคียงนะ ทันทีที่กลับมาถึงบ้าน เด็กชายตุ๋ยก็รีบเอาปากกาดินสอมาอวดแม่ เด็กชายตุ๋ยพูดขึ้นว่า แม่ครับ วันนี้ผมตอบคำถามถูกครูเลยให้รางวัล แม่พูดขึ้นว่า โอ้ย แล้วครูเขาถามอะไรเหรอ ในขณะที่ถามลูกก็ทอดไข่ดาวไปด้วย คือครูเขาถามว่านกกระจอกเทศมีกี่ขา ผมตอบว่ามี3ขาเลยได้รางวัลนะครับ ฮะ นกกระจอกเทศมันต้องมี2ขาสิลูก หนูตอบผิดนะ แล้วทำไมถึงได้รางวัลล่ะ หอ ก็เพื่อนคนอื่นนะเขาตอบ4ขากันหมดนะ ผมตอบ3ขา ใกล้เคียงที่สุดเลยครับ ครูเลยให้รางวัลผมครับคุณแม่